จินตนาการดูสิถ้าทุกวันนี้ชายแดนบ้านของเราไม่ใช่เส้นแบ่งดินแดนธรรมดาแต่กลายเป็นสนามรบที่เต็มไปด้วยระเบิดและปืนยิง นี่แหละคือความตึงเครียดที่กำลังคุกรุ่นระหว่างไทยกับกัมพูชาณบ้านหนองหญ้าแก้วเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวแต่คือบทเรียนเกี่ยวกับความขัดแย้งที่อาจทำให้ใครๆก็คิดถึงสันติภาพที่หายากในโลกปัจจุบันและคุณอาจจะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป เพื่อให้ทุกคนที่กำลังอ่านเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพชายแดนไทยกัมพูชาเหมือนกับสนามฟุตบอลที่ทีมทั้งสองกำลังแข่งกันแต่แทนที่จะเตะบอลพวกเขากำลังโยนคำกล่าวหาและอาวุธไปมาระหว่างกันเหตุการณ์ล่าสุดเริ่มต้นจากกัมพูชาที่ไม่เคารพอารมณ์ในปฏิญญาสันติภาพโดยเฉพาะการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลซ้ำแล้วซ้ำเล่าซึ่งเป็นวิธีการที่อันตรายมากทหารไทยหลายคนเคยเหยียบทุ่นระเบิดระหว่างการลาดตระเวนจนบาดเจ็บสาหัสความตั้งใจของฝ่ายหนึ่ง ก็เพื่อให้เกิดการสูญเสียชีวิตและสร้างความตื่นตระหนกสุดท้ายรัฐบาลและกองทัพไทยก็มีมติผ่านใน ที่ประชุมสมช.ตัดสินใจฉีกปฏิญญาสันติภาพนั้นทิ้งเพื่อปกป้องความปลอดภัยของชาวไทย มาดูไทม์ไลน์ของเหตุการณ์วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 กันเถอะแต่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามเพราะทุกอย่างเริ่มจากเล็กๆแต่ระเบิดใหญ่ เวลา 16:10 น.ทหารกัมพูชาเริ่มต้นด้วยการยิงปืนเล็กจากฝั่งบ้านเปรยจันเข้ามายังฝั่งไทยที่บังเกอร์ในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วประมาณ 30 นัดก่อนที่กองกำลังบูรพาจะยิงเตือนและตอบโต้กลับไป 22 นัดเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลง เวลา 16:20 น.ได้มีการจัดชุดกำลังสนับสนุนเข้าไปประจำที่บังเกอร์ในพื้นที่บ้านจกเจยเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและความปลอดภัย เวลา 16:32 น.สำนักข่าวแกรนนิวของกัมพูชาออกข่าวอ้างว่าทหารไทยเป็นฝ่ายเริ่มยิงพลเรือนในหมู่บ้านเปรยจันตำบลอุเบโจนอำเภออุชรอฟจังหวัดบันตีเมียนเจยทำให้พลเรือนบาดเจ็บ 5 คนและนี่แหละคือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อนเพราะใครจะเชื่อใครเมื่อแต่ละฝ่ายมีเรื่องเล่าต่างกัน เวลาไล่ๆกันนายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันตีเมียนเจยเปิดเผยกับสำนักข่าวเฟรชนิวอ้างว่าทหารไทยยิงข้ามแดนไปที่บ้านเปรยจัน เวลา 17 นาฬิกาพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกแถลงการกล่าวหาว่าทหารไทยเปิดฉากโจมตีพลเรือนกัมพูชาบาดเจ็บ 5 คนและยังกล่าวหาว่ากองทัพไทยยั่วยุต่อเนื่อง หลังจากนั้น 30 นาทีฝ่ายกัมพูชาก็อพยพชาวบ้านเปรยจันไปยังหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัย เวลา 18:30 น.สื่อมวลชนกัมพูชาเข้าไปติดตามสถานการณ์ที่วัดเปรยจันพร้อมกับนายปานแขมบุญธรรัฐมนตรีช่วยประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกัมพูชาซึ่งกล่าวอ้างว่าทหารไทยตะโกนต่อว่าก่อนยิงปืนเข้าเขตกัมพูชาแต่เธอนี่คือจุดที่หลายคนอาจถกเถียงเพราะการตะโกนก่อนยิงอาจถูกมองว่าเป็นการยั่วยุหรือแค่การเตือน จากนั้นนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาออกแถลงการประณามไทยว่าขัดต่อข้อตกลงและเรียกร้องให้ผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเข้ามาตรวจสอบ ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศไทยประณามกัมพูชาที่เป็นฝ่ายเริ่มยิงปืนเข้าฝั่งไทยและใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์และนี่แหละคือจุดที่เรื่องกลายเป็นประเด็นร้อนเพราะใครเป็นฝ่ายเริ่มจริงๆและการใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์นั้นผิดกฎมนุษยธรรมหรือไม่ เวลา 18:48 น.เพจข่าวกัมพูชาโพสต์อ้างว่าทหารไทยใช้ปืนนาพีดียิงประชาชนกัมพูชาเสียชีวิต1คนบาดเจ็บ3คน ฝ่ายปกครองไทยสั่งชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วอพยพไปหลุมหลบภัยทันทีเพื่อป้องกันอันตราย เวลา 19:20 น.มีเสียงดังคล้ายระเบิดที่แนวชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วและโฆษกรัฐบาลไทย ยืนยันตามข้อมูลจากปลัดกระทรวงมหาดไทยโดยแจ้งชาวบ้านให้เข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัย เวลา 19:24 น.สำนักข่าว PNN News เผยแพร่ข่าวว่าโฆษกจังหวัดบันเตียเมียนเจอยืนยันว่าประชาชนกัมพูชาเสียชีวิต1คน เวลา 19:44 น.สำนักข่าว Fresh News เผยข่าวว่านายฮุนมานีแสดงความเสียใจต่อการปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชาในหมู่บ้านเปรจันรวมถึงเพจข่าวกัมพูชาโพสต์อีกครั้งว่าทหารไทยใช้ปืนนาพีดียิงประชาชน เวลา 20:04 น.ไมเคิลอันฟาโรหรือไมเคิลบีฟาโรโพสต์ว่ากำลังขึ้นเที่ยวบินไปวอชิงตันดีซี จะรายงานไปยังทำเนียบขาวเกี่ยวกับกรณีไทย ยิงประชาชนกัมพูชาและเธอนี่คือจุดที่เรื่องอาจขยายไปถึงระดับนานาชาติเพราะการแทรกแซงของต่างชาติอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เวลา 20:41 น.พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกตอบโต้แถลงการกัมพูชาว่าใช้วิธีเดิมคือสร้างสถานการณ์บิดเบือนและออกข่าวตามแผนยืนยันว่าทหารไทยยิงตอบโต้อย่างระมัดระวังไม่กระทบพลเรือนและหยุดเมื่อภัยคุกคามสิ้นสุด ล่าสุดวันที่ 13 พฤศจิกายนเวลา 8 นาฬิกานายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยนำคณะ AOT ของกัมพูชาไปเยี่ยมประชาชนที่บาดเจ็บที่โรงพยาบาลมงคลบุรี สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมคุณสามารถอ่านข่าวต่อไปนี้เพื่อเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นทบ.ยืนยันกัมพูชายิงปืนเข้าชายแดนสระแก้วไทยยิงเตือนตามกฎการใช้กำลัง https://www.tapes.or.th/news/content/358477 ทบ.ซัดแถลงการกัมพูชาใช้วิธีเดิมสร้างสถานการณ์บิดเบือน https://www.tapes.or.th/news/content/358485 กต.ประนามกัมพูชายิงเข้าฝั่งไทยชี้ใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ https://www.tapes.or.th/news/content/358482 กู้ทุ่นระเบิดชายแดนบ้านหนองจานได้พื้นที่ปลอดภัยเพิ่ม 1,012 ตรม https://www.tapes.or.th/news/content/358517 เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองนึกถึงว่าการวางทุ่นระเบิด ในชายแดนเหมือนกับการฝังกับดักในสนามเด็กเล่นมันอันตราย ไม่ยุติธรรมต่อนักเดินทางที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ของการขัดแย้งโดยเฉพาะเมื่อมันส่งผลกระทบต่อชีวิตจริงๆเช่นการบาดเจ็บของทหารหรือพลเรือนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ควรทำให้เราคิดถึงการเจรจาสันติภาพที่แท้จริง แต่เธอนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นประเด็นถกเถียงใหญ่โต คุณคิดว่ากัมพูชาใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์จริงหรือไม่ หรือไทยควรตอบโต้แรงกว่าเพื่อป้องกัน และการฉีกปฏิญญาสันติภาพจะนำมาซึ่งสันติภาพหรือสงคราม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิบางทีมุมมองของคุณอาจเปลี่ยนมุมมองของคนอื่นได้